สวัสดีค่ะพี่โหน่งศรีมาแล้ว
มาเร็วมาอย่ามัวช้า
สวัสดีจ้าในยามเย็นนะมาเลทนิดนึง
ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย
วันนี้เลทนิดนึงนะจ๊ะคงไม่ว่ากัน
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด
เดี๋ยว พี่โหน่งขอเวลาสักครู่นะคะในการตรวจสอบนะคะ
เอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น
แล้วก็แชร์ด้วย ขอเวลาสักครู่
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  จืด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  จืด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 
เสียงดังฟังชัดนะ ถ้าไม่งั้นพี่โหน่งจะเพิ่ม วอลโลเสียง
จะเปิดสปาร์
เสียงชัดเจนนะ
จ้ากันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วที่เรา
ขอเวลาแชร์แชร์ แชร์แชร์
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปืดสปาร์ที่จาดกันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วครัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา ดกันสิเรา เย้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 
แชร์แป๊บหนึ่งนะ
ตืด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  ตืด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 
ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กด กดหัวใจเพจนี้ให้ด้วยนะ
ได้เวลาเฮล
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ที่พี่หนูเนี่ยจะได้มีเวลาอ่านหนังสือทุกวันนี้นี่แบบว่าหาเวลาอ่านนะคะ
ทัน พิชิตความฝัน
หาเวลาอ่าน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 นะคะ เพื่อที่จะจะได้เอามาแบ่งปันกัน
ขึ้นมาเร็วครัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปาด จืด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  จืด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  จืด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  จืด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  จะเปิดสปาที่จาดกันหน่อยแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิต ความฝัน สปืดสปาดที่จากกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืด
ขอเวลาพี่หนุ่มแป๊บหนึ่งนะหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เย้เย้เย้
หนึ่งนาทีในการแบ่งปันนะจ๊ะ
สปืดสปาด เดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปืดสปาดที่จากกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปาดกันสิเรา เย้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  สปืดสปาด
วันนี้สวยนะเนี่ยเสื้อ แจ่มเชียว สดใสสดใส เห็ดฟอร์ม
ขอให้รวยปังปัง
ชุดที่สดใส
อะขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง
อ่ะ แค่นี้พอพอเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา
ขึ้นไป ขอให้คนจนจน
อีกอีก หลายๆคนนะจะได้ไม่เสียเวลาเวลานะจ๊ะเพราะว่า ทุกวันนี้แต่ละคนก็วุ่นวายอยู่กับชีวิตเนาะ มีเวลา มีเวลาเขาเรียกว่าเวลา เท่าๆกันอะแต่ว่าแต่ละคนดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนะ อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึง ในหัวข้อของการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จนะอันนี้ อันนี้ อี พี ที่สาม สร้างโอกาสและความก้าวหน้าด้วยการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ อี พี ที่สามนะ อยากมีตำแหน่งไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรธุรกิจอะไรถ้าเกิดคุณอยากจะเติบโต ขึ้น คุณก็ต้องเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ คุณไปเรียนรู้กับคนที่ เอ่อใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีหลักแหล่ง ถึงประสบการณ์เยอะแยะ แต่การเอ่อการดำเนินชีวิตของเขาไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง แล้วคุณไปเรียนรู้จากเขา คุณจะประสบความสำเร็จ ไหม เออ อ่ะ มา คนที่ก้าวหน้ายากนะ ต้องบอกเลยว่า คนที่ก้าวหน้ายากเนี่ยจะมีอยู่สามประเภทด้วยกัน หนึ่ง คนที่ทำงานแบบตัวใครตัวมัน ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครเหมือนพี่โหน่ง พี่โหน่งก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานคนเดียวตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันไม่ชอบยุ่ง เกี่ยวกับใคร ฉันมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องเอกสาร ฉันมักจะทำงานของฉันอยู่คนเดียว ไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร ถ้ามีงานอะไรให้ทำก็ทำ ถ้าไม่มีใครใช้ก็ไม่ทำ พี่โหน่งเป็นคนที่ ที่ที่ที่ต้องบอกก็คือต้องบอกอ่ะจะให้ทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าเกิดไม่บอกคือไม่ทำ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน เนาะ อ่ะข้อที่สองคนที่ไม่ชอบเรียนรู้หรือขี้เกียจเรียนรู้ อันเนี้ย ต้องตอบเลยว่าโอ้ฉันรอดพี่โหน่งรอดแล้วคุณรอดไหมคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้ไหม ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามาแล้วก็แล้วแต่คือคุณก็ต้องรีบ หาความรู้ใส่ตัว อย่างพี่โหน่งเนี่ยเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ ทำไมทำไมถึงต้องไปเรียนเรื่อง แพทย์แผนไทยไปเรียนก็ไม่เออต้องเรียกว่าเป็นการเรียนเป็นการอบรมนะอบรมนวดแผนไทย ทำไม เพราะว่าเราอยากรู้เราสงสัยเอ้ย เวลาคนนวดอ่ะทำไมเวลาเขานวดแล้วรู้สึกว่ามัน เอ่อพวกกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกสบาย ก็เลย ลงเรียนลงอบรมสามเดือนด้วยกัน เพื่อไปเรียนรู้ว่าเอ้ย มันต้องมันต้องนวดอะไรยังไงนวดแล้วทำไมคนที่ถูกนวดเขาถึงรู้สึกดีกับการนวด พี่หนุ่มก็อยากรู้พี่หนุ่มก็ไปเรียนแต่โอ้โหพอไปเรียนไปอบรมมาโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆสบายเนื้อสบายตัวแล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคอะไรเยอะแยะกลับมามากมายถึงจะไม่ได้ใช้นะแต่เราก็มีความรู้ในเรื่องของการนวด นวดฝ่าเท้านวดตัว นวดหน้าสูตรการทำสครับแต่สูตรนี้ต้องบอกเลยว่าหายสาบสูญไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้นะได้มาจากเอ่ออภัยภูเบศรสครับ ต้องบอกเลยว่าสครับนี้ดีมากสครับแล้วสิวเสี้ยนหลุดเลยอ่ะ พี่หนุ่มจำไม่ได้เคยจดเอาไว้แต่จำไม่ได้ว่าสูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง จำไม่ได้นะคะต้องขอประทานโทษทีถ้าอืม ถ้าเจอนี่ก็แบบว่าจะรีบเอามาใช้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นสครับที่แบบใช้ ผงสมุนไพรจากธรรมชาติของเราเนี่ยแหละมานั่งสครับกันนะส่วนอันที่สามนั่นคือคนที่มีทิ ทิติ ทิฐิทิฐิ ไม่ยอมขอคำแนะนำไม่ยอมขอความช่วยเหลือไม่อยากจะเรียนรู้จากคนอื่นอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองอยาก อยากประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากเรียนรู้จากคนอื่นคุณอยากจะ ก้าว ด้วยตัวของของคุณเองเนี่ยมันจะช้าแล้วคุณอาจจะหลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะไปเร็ว คุณก็ต้องเรียนรู้ จากคนอื่น จากคนที่ประสบความสำเร็จและขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากเขาให้เขา แนะนำให้ทีว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงเราถึงจะก้าวหน้า ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณอยากจะก้าวหน้า คุณต้องเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วมันจะก้าวขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นด้วยตัวของเราเอง และเราก็จะไม่มีทางเก่งขึ้นได้ถ้าเกิดเราทำแบบตัวคนเดียว ไม่ยุ่งกับใครไม่เรียนรู้จากใครไม่เรียนรู้อะไรเลย เราก็จะย่ำอยู่กับที่ ที่เดิม ไม่ไปไหนบางคนอาจจะเรียนรู้อาจ บางคนอาจจะเรียนรู้เนาะเรียนรู้อาจจะพัฒนาแต่ว่า เป็นการเรียนรู้ที่เรียนรู้ด้วยตัวเอง หาข้อมูลเอง ลงมือเองทำเองทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าเหมือนคนที่กำลังหาประสบการณ์ให้กับตัวเองอันเนี้ยมันจะไปช้า มันจะไปช้า ถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นคน แบบนี้สามประเภทนี้นะ เราก็ต้องรู้จักทำงานร่วมกับคนอื่นขยันเรียนรู้พยายามเรียนรู้จากคนอื่นให้เยอะๆ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นและก็ก้าวหน้าขึ้น ส่วนทางลัดนะคะต้องบอกเลยว่าทางลัดที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณไปเร็ว คุณต้องหา ฮีโร่ในดวงใจของคุณ หรือ เน็ตไอดอลของคุณหรือ คนที่คุณชอบ หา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  แล้วก็เรียนรู้ จากเขาให้เยอะๆว่าเอ้ยเขาทำอะไรยังไงทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ วิเขาทำยังไงเขาถึงได้ก้าวหน้า เขาถึงได้แบบทำงานแบบก้าวกระโดดไปได้ไกลไปได้เร็ว เราต้องไปศึกษาเรียนรู้ขอคำแนะนำและวิธีการทั้งหมดจากเขาให้ได้ จากเขาให้ได้ จากเขาให้ได้นะ เออ อย่ามัวแต่นั่งเฉยเฉยนั่งมองคนอื่นแล้วก็มัวแต่โทษนะ มัวแต่โทษนะ คือโทษอะไรรู้ไหมโทษ สิ่งอื่นๆแต่ไม่เคยโทษตัวเอง โทษแต่ สิ่งอื่นๆที่อยู่รอบข้างคุณโทษคนอื่นโทษคนนั้นโทษคนนี้ โทษโอกาสโทษ เอ่อหัวหน้างานโทษเพื่อนโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง ไม่ได้นะห้ามเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะก้าวหน้าคุณอยากจะไปไกลที่สุดคือคุณ คุณต้องโทษที่ตัวเองเพราะว่าตัวเองไม่รู้จัก ที่จะพัฒนา ไม่รู้จักที่จะใฝ่ฟ้าศึกษาเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่โหน่งบอกเลยนะแฟนของพี่โหน่งนะ พ่อดอนของพี่โหน่งเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคือเขาเคยเป็น คนซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่ที่ห้างนะอยู่ที่ห้าง ครั้งแรกเลยต้องบอกเลยเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เลย ซ่อมไม่เป็น ลงโปรแกรมไม่ได้ แต่ ทุกๆวันที่เขาไปที่ร้าน ไปเปิดร้านเขามักจะดูรุ่นพี่ ว่ารุ่นพี่เขาทำงานอะไรยังไงทำแบบไหน เขาจะเป็นลักษณะการลักจำ ลักจำ จนทุกวันนี้ เขาซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเขารู้แล้วว่าเขาต้องซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์แบบไหนถึงจะดีที่สุด โอเคที่สุดเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ พี่โหน่งก็ถามถามพ่อดอเลยว่า เอาสเปคไหน ยี่ห้อไหน มือสองนะจ๊ะ โน้ตบุ๊ก ของพี่โหน่งที่ซื้อมานี่มือสองนะจ๊ะ ราคาเครื่องละประมาณสักสามพันบาท สามพันบาท ไอ ห้า ไอ ห้า แต่ว่าซื้อแบบว่าเนื้อที่น้อยๆหน่อยเพราะว่าตอนแรกว่าจะซื้อให้ลูก ให้มานั่งเรียนสุดท้ายกลายเป็นของอีแม่อีแม่ก็เลยต้องมานั่ง <laughs> มานั่งใช้ไลฟ์สดทุกวันทุกวันบอกเออต้องไม่เอาก็แม่ใช้เอง มานั่งไลฟ์สด พอเขา ลักจำ ลักจำแล้วก็ฝึกฝนทำมาเรื่อยๆนะ เขาก็เก่งขึ้นเขาก็รู้ รู้เออว่าจะต้องซ่อมอะไรยังไงต้องลงโปรแกรมอะไรให้กับแต่ละคนการกู้ จะต้องกู้ข้อมูลยังไง ให้กับลูกค้า มันไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกนะ มันต้องฝึกฝนเรียนรู้และพัฒนาตัวเองแล้วคุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเก่งเรื่อยๆ คุณก็จะไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมของคุณไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่างานของคุณที่ทำคุณมีตำแหน่งอะไรบ้างนะ ไม่รู้นะ แต่คุณก็ต้องเรียนรู้ แฟนพี่โหน่งนี่ใช้หลักของการลักจำเอา คือเขาไปทำงานแล้วรุ่นพี่เขาไม่ได้สอนนะเข้าใจไหมพอไม่ได้สอนมันก็ไม่ มันก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้นั่นคือการลักจำ เรียนรู้ เรียนรู้ช่วยเหลืองานเขา แล้วก็เรียนรู้ว่าจะต้องซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ยังไง ลงโปรแกรมอะไรยังไง จะกู้ข้อมูลกลับคืนมายังไง เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้กันไว้นะ คุณอยากจะเก่งเรื่องอะไรคุณก็ต้องเรียนรู้เรื่องนั้น อืมแล้วสิ่งสำคัญเลย สิ่งสำคัญเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะเก่งเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณอยากรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องมองหาคนในองค์กรของคุณ มองหาคนที่คุณ เฮ้ย เขา เขาเก่งเรื่องนี้ เขาน่าจะช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทักทายเขา ตีสนิทกับเขา สร้างสายสัมพันธ์กับเขา เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้คอยช่วยเหลือเรา แล้วคุณก็ได้เก่ง แล้วคุณจะได้ความรู้ จะได้เทคนิคจากเขามาทุกวันทุกวัน อย่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าพึ่งท้อนะ อย่าพึ่งท้อ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ย เวลาเราไปสร้างสายสัมพันธ์กับเขาเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบเรา เราก็อย่าพึ่งท้อ เราก็คอยสร้างสายสัมพันธ์กับเขาเรื่อยๆ กับเขาเรื่อยๆ จนเขารู้สึกว่า เออ อีนี่มันดีเว้ย อีนี่มันขยันเว้ย อีนี่มันสุดยอดจริงๆเว้ย มันตามมันตื้อ มันอะไรอย่างเงี้ย จะเอาความรู้ให้ได้ จะเอาความรู้ให้ได้ อย่าได้พึ่งท้อ อย่าพึ่งได้ถอย เดี๋ยวสัก เดี๋ยวมันมีสักวันหนึ่งอ่ะ ที่เขาจะ เออ สอนมันสักนิดนึง ให้ความรู้มันสักหน่อยหนึ่ง มันจะได้เอาไปทำงานทำอะไรกันได้นะ อ่ะ เนื้อหาเห็นไหมง่ายๆ จบแล้วแค่นี้เองเนื้อหานะ เออ ความก้าวหน้าเรียนรู้จากคนที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่บอกไปสามประเภทนะที่จะยากไปกันได้ยากอย่ามีทิฏฐิทิฏฐิ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งเก่งจนแบบว่าไม่ต้องไปหาความรู้จากใครก็ได้ฉันเก่งอยู่แล้ว โอ้ยคุณเธอจ๋า คนทุกคนมันไม่ได้เก่งกับทุกเรื่องหรอกมันก็ต้องหามันมันต้องมีบ้างสักเรื่องแหละที่เราไม่รู้เราก็ต้องไปหาคนที่รู้ นะ เออ เนี่ยในหนังสือเขาบอกเลยว่าแน่นอนไม่ใช่ทุกคนที่แคร์คุณและไม่ใช่คนเก่งทุกคนที่อยากจะสอนคุณ แต่คุณสามารถทำให้เสือทุกตัวยอมสอนคุณล่าเหยื่อได้ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเสือผู้ยิ่งใหญ่ และถ้าเขาสอนให้คุณเป็นเสือได้เขาจะยิ่งใหญ่กว่านั้น ดังนั้นที่วิธีที่แยบยลนะคะในการสร้างแรงจูงใจให้คนเก่งอยากสอนคุณก็คือการชมเขาชมเขาให้มากที่สุดเห็นไหมเหมือนที่พี่โหน่งบอก เราต้องสร้างสายสัมพันธ์กับเขากับคนที่คุณอยากให้เขามาสอน และเราก็อย่าไปมีทิฐิมันมีคนบางคนคนบางประเภทนะที่มักจะเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาจะเรียกเออเขาเรียกว่า หมั่นไส้อ่ะเข้าใจไหม คนเนี้ยเก่ง รู้ว่าคนเนี้ยเก่งคนเนี้ยสามารถสอนฉันได้แต่ฉันไม่ชอบเขา ฉันเกลียดขี้หน้าเขา ฉัน เขาเรียกว่ามีทิฏฐิทิฏฐิกับคนเนี้ย ไม่ยอม ไม่ยอม ที่จะลดตัวเองลงไปสูงสิงกับเขาไม่ยอมลดตัวเองลงไปเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาไม่ยอมที่จะขอคำแนะนำจากเขา ต้องบอกเลยนะว่า ให้คิดเสมอว่า เขาก็มีข้อดีเหมือนกันคนทุกคนมันมีสองด้านอยู่แล้วทั้งด้านดีกับด้านไม่ดี ไอ้ที่เขาไม่ดีเนี่ย เราก็ไม่ต้องใส่ใจเราใส่ใจแต่เรื่องด้านดีๆของเขาอะไรที่ไม่ดีของเขาตัดทิ้งไปเลย ให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆเรื่องดีๆของเขาเข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้แล้วคุณจะเข้าหาเขาได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อคุณตัดทิ้งความไม่ดีของเขาออกแล้วคุณสร้างสัมพันธ์กับเขาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีความผูกพันกันเล็กๆน้อยๆเวลาเขาทำผิดอะไรสักเล็กน้อยหรือทำอะไรที่คุณไม่ถูกใจเนี่ยคือคุณก็สามารถให้อภัยเขาได้ทุกครั้ง ได้ทุกครั้งได้ตลอดเวลาเหมือนกับที่พี่หนุ่มที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะ เออ เพราะว่าเรามีความสัมพันธ์มีเขาเรียกว่า มันมันเหมือนฉันฉัน ฉันพี่น้อง ที่ทำงานของพี่โหน่งนะคืออยู่กันเหมือนฉันพี่น้องเหมือนญาติพี่น้องเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน มีอะไรที่ทุกคนพอพึ่งพาได้เนี่ยก็พึ่งพา ก็พึ่งพาซึ่งกันและกัน อันไหนที่เขาทำไม่ได้เราทำได้เราก็ช่วยเขา อะไรที่ ที่เราทำไม่ได้เนี่ยเราก็ให้เขาช่วยได้เขาก็ช่วยเราเหมือนกันเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะ เพราะฉะนั้น อยากจะเก่งเรื่องไหนหาเลยหาเน็ตไอดอลของคุณหาฮีโร่ของคุณ แล้วคุณก็ไปเรียนรู้ศึกษาจากเขา ไปเรียนรู้ศึกษาจากเขา ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีเยอะแยะให้คุณเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะแต่ถ้าเป็นในหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยก็อย่างที่บอก ก็อย่างที่บอกเนาะ อาจจะมี เออแบบว่าเอ้ยคนนี้มันเก่งว่ะแต่ว่าคนนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่อยากจะไปเรียนรู้กับเขาไม่อยากให้เขาแนะนำยังไงยังไงก็ ลดทิฐิตัวเองลงนิดนึงไปขอคำแนะนำจากเขาถ้าเกิดคุณไม่ขอคำแนะนำจากเขาต้องบอกเลยว่าคุณ คุณก็จะงมเข็มอยู่ในมหาสมุทรกว่าจะงมมันขึ้นมาคุณเอ้ยมันช้ามันนาน อะไรที่มันทำให้คุณไปได้เร็ว คุณก็ทำเลยคุณก็ลุยเลยอย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่งมเข็มอยู่ในมหาสมุทรนะ ทำอันไหนได้ทำไป ไม่บอดี้ไม่เครียดไม่ซีเรียส อย่าไปงมเข็ม เรามีอยู่แล้วคนที่เราสามารถจะช่วยเหลือเราได้ บางครั้งอาจจะไม่ชอบ แต่ก็พยายามคุยกันนิดนึง แคร์กันหน่อยนึง มีอะไรก็ ให้อภัยกันไป ให้อภัยได้ให้อภัยกันไปนะเพราะว่าคนเรามันก็อยู่กันได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้อง ล้มหายตายจากกันไป ไอ้สิ่งที่เราจะทำได้นั่นคือความดีสิ่งดีๆที่เราจะมีให้ต่อกัน วันนี้พี่โหนกฝากกันเอาไว้แค่นี้นะคะสำหรับการสร้างโอกาสและความก้าวหน้าด้วยการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จคุณอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ให้ไปหาฮีโร่ในดวงใจของคุณแล้วไปเรียนรู้ศึกษาจากเขา อย่ามัวแต่นั่งมอง นั่งมองอย่างเดียวมันไม่ช่วยอะไร ทุกวันนี้ทุกคนมีเวลา เท่ากันหมด จงจัดสรรและแบ่งเวลาของคุณให้ถูกให้ดี แล้วคุณก็จะมีเวลาในการทำเรื่องอย่างอื่น อย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลย เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เวลาทุกคนโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลย พี่โหน่งก็ยังมีเวลามานั่งไลฟ์สดขนาดวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำงานประจำอยู่เลย มีงานด่วนก็ต้องไปทำ ทำเสร็จก็กลับบ้านไลฟ์สดเหมือนปกติธรรมดาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ต้องส่งพวกคุณนะคะ ไปทำภารกิจกับกับจักรวาลอันเหลือเฟือนี้ที่คุณสามารถเสกสร้างและก็ปั้นได้ด้วยมือของคุณเอง คุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน คุณอยากได้ชีวิตแบบไหน คุณต้องสร้างด้วยตัวคุณเอง พยายามศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเรามันไม่แก่เกินเรียน พี่โหน่งเนี่ยจะสี่สิบอยู่แล้ว ก็ยังมานั่งศึกษาเรียนรู้ข้อมูล บนโลกออนไลน์ เดี๋ยวนี้ยุคโควิดเป็นยุคที่ ทุกคน ต้องอยู่แต่ในบ้าน ถ้าไม่มีกิจด่วนจำเป็นอยู่บ้านดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องไปเผชิญกับโรค ไปเผชิญกับเชื้อไวรัสต่างๆที่อยู่รอบข้าง ตัวเรานะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องอวยพรให้ทุกคนนะคะอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่พี่โหน่งก็ขอให้ธุรกิจของคุณจงเจริญรุ่งเรืองนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ใครที่ทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ใครที่สุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสำหรับวันนี้พี่โหน่งก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะแล้ววันนี้ค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะใน อี พี ที่สี่มีอะไรหัวข้ออะไรมาฝากพรุ่งนี้ติดตามกันนะจ๊ะบ๊ายบาย